ตัวใหญ่เนาะไอ้ท้องไอ้ท้องปลาอย่างนี้ อืม อ๋อ อ่าตัว อันนี้ไชน่าทาวน์วะ
แม่น Chinatown
อยู่แถวบึงธาตุหลวงเด้อสบายดีสบายดีตอนเช้า
ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າ F C
อืม
ສະບາຍດີມິລາແດ່
เออสบายดีมีลา
ມິລາສະບາຍດີ F C ແດ່ ສະບາຍດ
มามามาโอ้ยยายยายทานวิวเลยนี่นะโอ้ย
ີ
โอ้ยปลาคนนี้ก็ได้เอาเอาตึกใหญ่ๆสามดาวทาวน์ฟ้านั่นก็มี
อยู่ในหั้นมีโรงเรียนเดะ
โอ้เปิดแล้ววันนี้
แม่น โรงเรียนหลักสูตร อันน่ะ จีน-ออสตาลี เรียนจบอยู่นี่สามารถไป
ໂອ້
ไปเรียนอยู่ประเทศจีนกับไปเรียนอยู่ออสตาลีได้
อ้าวเป็นเมืองจีนแล้วแถวนี้
ເປັນ ໄຊນາທາວ
ไชน่าทาวน์ ตอนนี้เรากำลังสิไป
ຕະຫຼາດທາດຫຼວງ
กำลังสิไปตลาดธาตุหลวงตลาด
ຕະຫຼາດສົດ
แม่นแม่น
ເອີ ຫຼວງ
อ่าย่างเข้ามาในตลาดเบิ่งผักสด อืม โอ้ตลาดมาแต่เช้า ตลาดใหญ่เด้อพี่น้องแถวนี้ อืม อาชีพสุดหล่อ อาชีพยากไหมท่าน สายกลางสายกลาง อ๋อเขาจะเดินครับ โอ้สวนผัก อืมอืม อ๋อผักผักส้มผักสนุก โอ้ครับอ๋อโอเคสอนอ๋อตัดนอน
นี่ก็ประเภทผัก ตีนควาย
ตีนควายวันนี้
เออ
หางควาย
เฮ็ดซุ่มหยัง
อ่าปลาแดกไปไปกินซื้อปลาแดก
ประเภทซีนอยู่พู้น
เนาะแม่นว่า
เอามา
อ่าโซนผักโซนตัวนี้อ่าโซนนี้ของเทพของแห้งขายอาหารแถวโซนกลางๆอาหารสำเร็จนะสิพาไปเบิ่งซีนประเภทซีนอยู่ฝั่งนี้
นี่ก็กายมานี่เขาลืมถามมาจันมีคือ
อ่าโซนที่มีแต่ซีนแม่นหมดเดี๋ยวนี้ Fresh fresh meat.
หัวก็กินเด้อ
<laughs> อืม ຊີ້ນໝູ
แล้วอย่างบอ
ອືມ
หัวก็รู้เปลี่ยนสิบตลอดที่มุนกับรู้เปลี่ยนสิ
ຊີ້ນງົວ ອ່າ ປາເຈ້ຍ ໃຜມັກເຈ້ຍ ຮຽບຮ້ອຍ ແຈ່ວໜັງ ເອົາກະດູກຂາດ
เออ มันหลาย อืม
ของยิ้มใส่กล้องแน่
ເບິ່ງໃກ້ເບິ່ງໃກ້ກັນ ໄກ່ສົດ
แม่น ใส่
ໂອ້ ມາເບິ່ງປາໃຫຍ່ ປາໂຕ ປາ ຕົວໃຫຍ່ເນາະ ກະຊອກກະຊອກປາຢ່າງນີ້ ອືມ ໂອ້ ປາໂຕ ໂອ້ ແຕ່ປາຕົວໃຫຍ່
วันพุธ ผู้หนึ่งวันจันทร์ผู้หนึ่งวันพุธ
ຕອນນີ້ກໍປາ อ๋อกบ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 โอ้กบโอ้กบปลาปลาเป็นเป็นเลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้กบกบอีกโอ้อ๋อมีแต่ปลารุ่นใหญ่อีกอ่า
โตโตให้โตฮอกม่อนกับหกสิบ
ตัวยัง
ก็ฮอก
อ๋อโอ้สารปลาโอ้
มีมีสองตัวสองตัวไปได้เลยวันนั้น
อันนี้เขาก็มาเจอ F เอฟ
แม่นแม่นได้เจอตัวแท้เนาะ
ซีเขา
เออเจอแต่แท้เจ้า
โอ้ขอบใจเด้อที่เบิ่งเด้อ
ติดตามตลอดเลย
โอ
เออ้
ขอบใจหลายๆ
เออมันอยู่อเมริกาด้วยเนาะ
แม่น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 
แม่นแม่นแม่น
ก็แม่น
แม่น
แม่น
มักมาลาวเรื่อยเนาะ
แม่นมาลาว
เออ
ก็เบิ่ง
อืม
เห็นไปซื้อเอาไปกินอาหารขอบคุณมันยังยังอยู่ไปประเทศไปเบิ่ง
แม่นเขาก็มาเจอเอฟ ซีเขาอยู่ตลาด อ่าบึงธาตุหลวง
แม่นโดย
เพิ่นก็ดีใจเพิ่น
ติดตามอยู่
โอ
มาทวงเขา
ตลอด
ข้อบใจเด้อ
นี่น้าสาวคนนึงก็อยู่อเมริกา
โอ
น้องเมียนะ
้ โดย
อยู่แล้วก็น้องสาวก็อยู่แคลิฟอร์เนียอยู่อเมริกา
โอ้ โอ้
เขาก็มาอุดหนุนเอฟซีเขาซื้อปึ้มซอยเพิ่น
เป็นห่วงระยะตอนนี้
เนาะ
ส่ง
เออ
แต่ว่าไปอยู่หลายปีแล้วเป็นสามสี่สิบปีแล้ว
โอเค อ่า
โดย
เออจ่าเรียกว่าปึ้มสามหัว
เพราะว่า
สามหัว นี
เอามิลาไปเลย
โอ้มี่เลยได้ปึ้มมื้อนี้เฮากะเฮามาตลาดเฮากะซื้อปึ้มซอย
มิลาได้ปึ้ม
เอฟ ซี เนาะ
อืม
เป็นนิทาน
พี่น้อง อีกนิทานให้หลาน
อ่ะ
เฮาก็เป็น เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี เฮา
แม่นแม่นแม่น
ขอบใจ
โอเคขอบใจ
ขอบใจหลายเด้อ
โดย
หมากลิ้นไหมสวัสดี <laughs> มาทัวมาทัวอืมอืมโอ้ยไปสะออนผักเด้ที่มันติดอ่าเบิ่งผักเลือกเอาผัก
โลนึงว่ะ
ผักสลัดน้อยเลือกเอาโลดพุ่นน่ะมาโฮมเดี๋ยวลูกสาวมาขายเครื่องซอยเมเฮ็ด
พี่เหมาพี่เหมาพี่
เสียงคือผิดกันคนผิดกันบ่แม่นเด้อมันก็จะลมกัน
ข้าวก็มันจะหมดเลย
จักพันนี่
สิบพัน
<laughs> โอ้ยสิบพันห้าสิบเซนนะพี่น้องเด้อห้าสิบเซนห้าสิบเซน
จะเต็มถุง
อืมเสียงเพลง
เอามาตัวเรามีแถมเรามีแถมอีกโอ้ดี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 
เอาให้เนี่ยเอาลง
มักถั่วเมื่อกี้สิบสี่พันกีบมักแตงเมื่อกี้นี่เจ็ดพันเกนระหว่างสาว
ถั่วกับมักแตง โนมักถั่วกับมักแตงสิบสี่พัน
แม่นวะอ๋อบ่ฮอดห้าสิบเซนซ้ำ
สิบสี่สองเจ็ดสิบสี่
เกือบได้
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าเซน
เจ็ดสิบห้าเซนอ๋อโอ้ผักกาดดาวก็งาม
แกะแกะเพื่อ
อืม มาเกี้ยงเออบ่มาเกี้ยงบักนาว
มันคือแข็งเลยวะ
แกงต้องเอาเปลือกบางๆ
อืม
เออ
สุปาดจะบ่อันนั้น
เออ
เลือกเอาตัวเปลือกบาง
บักเพชรมีแล้วบ่
มีแล้ว
เอ่อมื้อนี้สิมื้อนี้เมนูเฮาตอนแลง
ยำสลัดปิ้งดูกข้างหมูตอนสวย
โอ้ต้นสวยแล้วก็
แม่น
ตำบักถั่ว
กับมักถั่ว
อ่าเลือกเอามักเล่นยำเป็นยำสลัดโอ้ขนมเฮีย
เอาเฮียซ้ำ
เอาเท่าไหร่อ้าย
เฮาเบิดเท่าใดนี่ซ้ำนี่
ระหว่างซาวดอน
เบิดนี่ระหว่างสาวดอนเนาะอาหารเที่ยงเฮา
ไปใช้ไปใช้
เบิดสาวดอนกินได้เบิดครอบครัวครอบครัวระหว่างสิบคนพุ่นนั่นนี่กินกินได้สาวดอน
ไปใส่เงินเพื่อนโอ้โอ้
สิบพันกีบ
เวลามะเขือเขือนั่นนะ
นี่ มะเขือเขือเอ้ยมะเขือสะออนได้งาม
เด็กบักฮุงน้อย
อ่าไปเออมะคุงก็จะขายเป็นโลวันนี้
ๆแม่นค่ะเป็นโลโลหกพันกีบ
โลหกพัน โลหกพันกีบ
โลโลหนึ่งสามสิบเซน
โลละสามสิบเซนเนาะ
พาวโลสองพาวสามดอนเออสองพาวสามสิบเซน
อ่า
พาวหนึ่งสิบห้าเซนหน่วยเดียวพอแล้วเด้อนะ
หมากลำไยโลหนึ่งสิบแปดพันกีบ โอเค เอาจบรายการครบจบมองเดียว ตลาดธาตุหลวงสำหรับมื้อนี้ จบเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายบาย
บ๊ายบาย
เอฟ ซี นะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย
บาย.